สวัสดีครับ
ครับ
นะครับผมมากันอีกแล้วครับ Room acadium ครับ ก็มีคนอ่า request กันมาเยอะครับบอกขอ
ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วย
ซิงเกิลสามหน่อยได้ไหมอยากฟังครับเขาอ่า เรียกร้องกันมาเยอะครับก็เราก็จัดให้ครับวันนี้แต่วันนี้ครับเรายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่แห่งวง Room acadium ครับแต่ตั้มครับแหม
ตามครับน้องไทยครับ
วันนี้ครับเรามาเปลี่ยนแนวกันบ้างครับเปลี่ยนสไตล์ครับจากสตริงเป็น ลูกทุ่งกันบ้างครับเปลี่ยนมาฟังกันบ้าง อ่าครับรับชมกันได้ครับ สามสี่
บ่ฮู้คือกันว่าวันข้างหน้า คำว่าชนะ จะหาเจอบ่ ทางเดินคนจน ทุกช่วงมีหลุมมีบ่อ อ้ายย้านบ่เหมาะ กับเจ้าเด้นาง แต่อ้ายจำเป็นต้องฟันต้องฝ่า ด้วยมีภาระแบกไว้หลายอย่าง ลำบากคนเดียว หรือมีเจ้าเดินข้าง ฮู้บ่บางครั้ง อ้ายก็คิดหลาย ไปกับอ้ายบ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ ไปกับอ้ายบ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ พร้อมจะสู้ต่อ หรืออยากเปลี่ยนใจ เจ้าคบกับอ้ายมาดน ก็รู้ดีว่าจนจะตาย ไหวบ่ไหว อยากให้ทบทวนอีกที บ่ฮู้ต้องเจออะไรอีกบ้าง บ่ฮู้ความหวังมีหรือบ่มี ลำพังตัวเอง บอกได้ว่าลุยเต็มที่ ห่วงแต่คนดี บ่ฮู้สิคิดจั่งใด
โซโล่
บ่น้องสิก้าวไปกับอ้ายบ่ ไปนำอ้ายบ่น้องสิก้าวไปนำอ้ายบ่ พร้อมจะสู้ต่อ หรืออยากเปลี่ยนใจ เจ้าคบกับอ้ายมาดน ก็รู้ดีว่าจนจะตาย ไหวบ่ไหว อยากให้ทบทวนให้ดี เดินข้างผู้ชายแบบนี้ คนดีจะรักได้ บ่
ครับผมจบกันไปแล้วครับสำหรับบทบาทเพลงนี้ใครชอบใครอะไรก็ เม้นกันได้ครับผมคอมเมนต์กันได้
โหวตมาเยอะๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ